ขบวน Parade มังกรทองฉลองเทศกาลตรุษจีน หรือ The Dragon Parade 2012 ที่ไชน่าทาวน์นคร Los Angeles จัดโดยสภาหอการค้าจีน เมื่อวันเสาร์ที่ 28 มกราคมที่ผ่านมา โดยปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 113 ซึ่งขบวน Parade ในปีนี้นั้นประกอบด้วย ขบวนรถบุปผชาติจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน กองดุริยางค์ Marching Band จากหลายสถาบัน การเชิดสิงโต การแห่ขบวนมังกร การจุดประทัด ด้านชุมชนไทย ได้จัดส่งขบวนกลองยาวเพื่อร่วมในการเฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่ของจีนในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน
Thai people, how are you, Thai? And this is Los Angeles, the Chinese Chamber of Commerce. On behalf of the Chinese Chamber of Commerce and Gong Hei Fa Chai and Happy New Year of the Dragon. And we are like the family everywhere in the world. We're the same and peaceful and rich for everyone. And Thai rich and we're healthy for you guys. Thank you.